สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับนะครับวันนี้นะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับให้ท่านเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้พามาดู City นะครับ ที่ อยากขายมากนะครับคันนี้อยากขายมากเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานอยู่นะครับมีแค่สีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับผมนะครับ คืออยากขายมากนะครับแต่ยังไม่มีเจ้าของนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบ นะครับหรือว่า สองห้าห้าสาม นั่นเองนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คือคันนี้นะครับ อยากขายมากนะครับขาดทุนก็ยอมนะครับวันนี้นะครับพามาดูสภาพปัจจุบันนะครับ เดิมนะครับคันนี้เคยตั้งอยู่ที่สองหกเก้านะครับไม่มีล้อแม็กด้วยซ้ำนะครับวันนี้นะครับแถมแม็ก นะครับแม็กพร้อมยางนะครับขอบสิบห้าเป็นขอบสิบห้า ที ที นะครับ ที สองเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับแถมให้เลยนะครับอยู่ราคานะครับก็อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่าเดิมนะครับ พามาชมสภาพนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับราคาลูกค้าไม่ต่อเยอะนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับพามาดูสภาพนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสีรถเดิมบางนะครับเดิมบางนะครับยางนะครับมาดูนะครับ เป็นขอบสิบห้านะครับล้อใหม่ยางใหม่นะครับเบิกใหม่เลยนะครับผม นะครับเอาดูเอาเลยได้เคยเลยนะครับผมนะฮะ ครับหารถใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับริ้วรอยมันจะมีประมาณนี้นะครับเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะนะครับคันนี้ไม่เยอะรถได้โครงสร้างเดิมนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีกุญแจเป็นรีโมทนะครับผม นะครับ ให้ดูนะครับภายในนะครับภายในนะครับก็เป็นผ้าเหมือนเดิมนะครับจะมีชำรุดตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นิดหน่อยนะครับเบาะพิงทุกอย่างไม่ขาดนะครับ นะครับไมล์คันนี้นะครับ ครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น กิโลนะครับผมนะครับเป็นไมล์เรืองแสงนะครับไมล์ส้มแอร์เย็นนะครับ แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่านี่ครับดูภายในดูความเดิมนะครับดูเม็ดอาร์คนะครับ เห็นไหมครับเห็นเม็ดอาร์คไหมครับ อาจจะโฟกัสนะครับไม่ค่อยจะเห็นนะครับเนื่องจากนะครับมันจะมืดนิดนึง นะครับอยากให้ดูสภาพปัจจุบันที่หาใช้งานพร้อมล้อแต่งนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นะครับก็แต่งสวยแล้วไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแม็กซื้อยางอีกหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับนี่ครับ เบาะไม่ขาดนะครับไม่มีเบาะขาดมีแค่คนขับนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับนี่ครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกหลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูความเดิมนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับเดิมๆ ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ นี่ครับหางยางอะไรเดิมๆนะครับยางอะไรมีครบ นะครับ หรือรอยจะมีแค่ตรงนี้นะครับ นะครับนิดหน่อยนะครับไม่สังเกตไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นนะครับผม นะครับ รถเดิมบางนะครับหลังคาสวยงามนะครับไม่มีซีดนะครับไม่มีด่าง นะครับฝั่งนี้บ้างนะครับ เนี่ยแผงประตูสวยงามนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทนะครับนี่ นะครับเห็นเม็ดอาร์คไหมครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้แถมล้อแถมแม็กนะครับแถมเปลี่ยนของเหลวจัดส่งให้นะครับ นะครับ หารถเก๋งใช้งานนะครับไว้เดินทางไกลหรือว่านะครับ ท่านที่จะหานะครับไว้ให้ลูกนะครับเรียนมหาลัย นะครับ ก็โอเคนะครับรถรถไม่มีชนนะครับไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆที่เคยทำสีบ้างนะครับ แต่ไม่มีการชนหนักนะครับนี่ นะครับ เพจเดิมๆเพจอยู่ครบนะครับ ภาษีคันนี้อยู่ที่ยี่สิบสามกุมภานะครับนะ ยี่สิบสามกุมภา มาดูทางด้านข้างและด้านหน้านะครับกันชนหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับ ทรงรถจะสวยๆแล้วนะครับมีสวดทรงนะครับ มีล้อนะครับ อ่านี่ครับ พาดูห้องเครื่องนะครับผม นี่นะครับเป็นเครื่องนะครับ หนึ่งจุดห้า i V Tech นะครับ i V Tech นะครับ นะครับ นี่ครับซุ้มเดิมๆนะครับ นะครับ เป็นเครื่องมันห้านะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ซุ้มซอกเดิมคานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์ อยู่ครบสติกเกอร์นะครับ มอกต่างๆนะครับ สติกเกอร์เลขตัวถังยังอยู่นะครับคันนี้ นะครับ ได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเป็น อาร์ เอ บี เอส อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นคันนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับคันนี้ไมค์เป็นเรืองแสงนี่เรายังไม่ได้เปิดนะครับเรายังไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับตัวนี้มันจะเป็นไมค์นะครับถ้าเปิดไฟหน้านี่ครับมันจะหรี่ลงนะครับ ตัวนี้คือไม่ได้เปิดนะครับจริงๆรถนะครับ บางรุ่นนะครับต้องเปิด ไฟหน้านะครับจึงจะมีไฟแสงสว่างที่เรือนไมค์นะครับแต่คันนี้ไม่ต้องนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปีสองพันสิบนะครับเล่มเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ รอบนิ่งนะครับปกตินะครับไม่สั่นนะครับ กำลังอัดนะครับ ไม่มีไอไม่พ่นนะครับผม ดูหม้อน้ำนะครับระบบหล่อเย็นนะครับ นี่ครับ นิ่งๆนะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับน้ำไม่ดันนะครับ วิ่งทางไกลได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงระบบแอร์ต่างๆเย็นนะครับปกติ นะครับน้ำยาไม่ขาดนะครับน้ำยาหล่อเย็นไม่ขาดนะคันนี้ นะครับตำหนิมีแค่ นะครับหนึ่งคือเบาะคนขับนะครับปีกเบาะคนขับมีฉีกขาดหน่อยนึงนะครับแล้วก็มีรอยตรงนี้ นะครับนิดหน่อยแล้วก็ที่กันชนท้ายนะครับนี่ครับได้สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจนะครับ โทรมาครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับอยากดูรถตัวจริงนะครับมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก่อนเดินทางโทรสอบถามก่อนนะครับไม่นัดรับข้างวันข้ามวันนะครับแล้วก็อย่านัดเล่นนะครับผมนะครับ นะครับอย่านัดเล่นนะครับผมขอร้องนะลูกค้านะครับผมนะครับเพราะว่า ใครนัดผมจะรอคนนั้นนะครับแต่ถ้าไม่ได้มาหรืออะไรนะครับรบกวนนะครับโทรแจ้งนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ท่านอื่นนะครับ นะครับเกิดบ่อยมากในเรื่องนี้นะครับผมนะครับเห็นใจผู้ขายนะครับ นะครับผมก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายนะครับ อ่านี่ครับคันนี้นะครับ ซีวิกก็เหลือนะครับยังอยู่นะครับ ส่วนวีโก้คันนี้นะครับติดจองไปแล้วนะครับลูกค้ารอตังอยู่นะครับ นะครับลูกค้ามาดูรถมัดจำแล้วนะครับผม วีโก้คันนี้ลูกค้าติดจองนะครับไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะครับก็รอดูลูกค้าว่าจะว่ายังไงนะครับเป็นพรุ่งนี้ส่วนมิตซูบิชิ นะครับลูกค้าจองจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเหลือแค่โอนให้กับธนาคารนะครับผม รถเราไม่มีเลยนะครับมีแค่นี้วันนี้ก็ไปดูนะครับมิตซูบิชิ ไททันนะครับผม ปี สองพันสิบ นะครับสี่ประตูรถสวยมากแต่ลูกค้ายังไม่จบนะครับ ลูกค้าต้อง นะครับ ปรึกษาครอบครัวกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับท่านใดสนใจนะครับรถนะครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะครับเผื่อมีญาติพี่น้องที่หารถใช้งานอยู่นะครับหารถใช้ดีๆสวยๆสักคันนะครับ ก็อย่าลืมนึกถึงรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ